สวย
สวยจะสวยสวยอยู่แล้ว
<laughs> ไม่รู้ถ่ายยังไงเลยงงมาก นะอานายไปจับภาพ
กูหัวอะไรวะ
จับภาพผีเสื้อ นายอย่าเข้ามานะ มีด
ตายได้นะเอามีดมาเดี๋ยวตัดไอ้นั่นน่ะ ตัดดอก
ไหนวะผีเสื้อ
บินไปนู่นแล้ว
มองไม่เห็นไง
มาไปจับเอาเอง
ตัวนี้เพรียว บินกลับมาไหม
ไม่กลับ มันกลับมามันคงไม่ไป
คือมันไม่โฟกัสอะตอนก่อนมีผีเสื้อ ตอนผีเสื้ออยู่ไม่โฟกัสพอผีเสื้อไปละโฟกัสอีก พูดลำบากอีกนะ ตากล้องมืออาชีพอะ
เดี๋ยวทำอะไรอ่ะ ผีเสื้อไม่ใช่เหรอ
ถ่ายสิ ฮะ
ผีเสื้อไม่ใช่เหรอ
ผีคนมาก
คนเป็นคนหรือก็เป็นผี ตัวสักอย่าง
คนบ้างผีบ้างอะ
โน่นผีเสื้อ อยู่กับ
คนละตัวกัน
ตัวนั้นแหละ ตัวนั้นแหละที่อยู่กับเรา
อ๋อใช่สวยมาก มันเป็นสีฟ้า
สีฟ้าสีม่วง
สวยสวย
ขอบคุณนะที่ชม
ชมผีเสื้อ
เลิกขอบ
ไฮ ไม่กลับมาเลย
บินไว้นู่น
ต้องตามเหรอมันบินเพียวอ่ะตัวเนี้ย มันไม่เหมือนแบบอีกตัวนึงที่แบบอยู่นิ่งๆอ่ะแต่มันคนละสีไง
บอกแล้ว รู้เพราะไอ้ตัวเนี้ยมันมาหาเราก่อน
ตัดดอกได้ตัดอะ
ทำอะไรอ่ะ
ถ่าย อีกแล้ว
กูมีดมึงเอาไปทำอะไรมาเนี่ย
ก็รอบที่แล้วตัดเนี่ย มันก็เลยเป็นสีดำๆใช่ไหมต้องรับอ๋อตัดสบู่ ขอโทษที ผิดพลาดทางเทคนิค
ก่อนไปมองแป๊บนึงนะ
ตาหลุนเลย
ด่าจนโคตรเง่าสักหลาดอะ
ตาเหลือบ
แบบ มันไม่ใช่อ่ะมันเหมือนมันติดเทียนไขหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะนึกออกปะ
สบู่มันคือสบู่
ว่าแบบ ไม่ได้นึกถึงสบู่ไงมันเหมือนเทียนอ่ะนึกออกไหม
เราไม่ได้เอาไปทำของอะไรหรอก
ที่แบบรับแก้อะไรอะไรเงี้ย รับให้มันสะอาดขึ้นอะไรเงี้ย
จะเอารับคือตอนแรกนึกว่าเป็นหนิมเป็นแบบว่าเหมือนติดยางอะไรเงี้ย
ติดยางแล้วก็เอาไปแล้วแบบมันไม่ชอบไง
ไม่ได้รับ แต่ยางไม่มีแล้วใช่ไหม
เอาไปทำอะไรวะมันตัดไม่เข้า
แล้วจะไปเพาะสบู่
มันมีอะไรกันอยู่ระหว่างมีด
อ๋อ <laughs>
แบบงงมากเลยมันบอกว่ามันไม่ได้ทำอะไรนะ
ผีเสื้อไม่มาแล้วเหรอ <laughs> มีพิรุธไง
อีหอยทอด
ผีเสื้อไปไหน
ถามมันสิ
ตากล้องก็มืออาชีพมากเลย คนก็อยู่ของคนไปกล้องก็อยู่ของกล้องไป
ทำบ่อย
เฮ้ย
ขี้เกียจแล้ว
ตอนแรกนึกว่ามาแล้วไม่มีงานอ่ะ
ในงานมันเยอะอ่ะนี่กะแบบไม่มาแล้วนะ
ตอนแรกนายกะไม่มา
ยังต้องมาอีก
มาแล้วงานเยอะ
บอกเลยมันไม่ตายหรอกมันไม่ตายหรอก
เป็นดอกนะ จะตายก็เป็นดอกนะ มันจะกราบ เพราะมันว่ามันต้องเลี้ยงดอก
เนี่ยตรงนี้ก็มีมาเร็ว
มีเยอะเลย เดี๋ยวนั้นไว้แล้วกัน สวยขึ้นเยอะเลยนะ
สวยสิ
พวกนี้ก็สวยขึ้นเยอะ
เจอน้ำไปเยอะ ตอนนี้
พวกนี้ก็แบบเป็นซะเยอะเลยดอก
มีดแทงตัวเองตาย
แทงหัว
แล้วแต่ ไอ้ต้นข้างหน้าเก็บไว้เหรอ
ไหนอะ
อ่ะ
เดี๋ยว เมื่อกี้มันควรในนั่นไง มันไหลควรอะไม่มีเบรกอะ
สะดุด จะเหยียบยางนะ
เห็นไหม
เห็นจริงจ้า
เห็นเก่ง
เขานอนซะขนาดนั้นเป็นเราเราไม่เห็นนะ
เห็นตั้งแต่แรกแล้วเดี๋ยวตอนไหลควรมัน
ตาดีจัง
<sighs> ประชดประจันอะไรเนี่ย
ก็เป็นคนหนีอะ
ตัดได้ไหม
ตัดทำไมอะ
เนี่ย
ตัดเราไปไหน
ปักไง
ปัก
ปักในแปลงลาดำได้ไหม
ฟังนะ
ไม่ต้องรดน้ำเดี๋ยว ขี้เกียจรด
พอเหอะ เดี๋ยวค่อย
อันนี้ได้ไหมถ้างั้นทับมันให้มัน เลื้อย เนี่ยเยอะเลยใหญ่แหละเป็นพุ่มอ่ะ
อืม อืม
นี่ตัดได้อีกหลายกอเลย
อืม
อันนี้ก็แบบว่าสับรากเลย
อืม
ตัดทับทับแบบ โอเค มาดูแบบลาดำนะไอใบแมงลัก
ผักบุ้งงามงาม ผักบุ้งที่ตัดไปหลายรอบแล้ว
ถ้าไว้แห้งเดี๋ยว หรือไม่ก็โรยได้เลยเนี่ย
แต่เธอ
เดี๋ยวมดมันขน
เรื่องของเธอ เพราะอะไรมันลอยวะ
ฮะ
ขี้งัว
ไหนอ๋อนั่น น่าจะขี้งัว หรือไม่ก็ขี้หมูของลุงอ้นด้วยป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หอมอ่ะ
หอมแมงลัก
ถ้าตัดแล้วนี่ก็ทีนี้ก็แบบได้โตต่อไปด้วยนะ แตกยอดได้อันนี้มันแข็งแรงเพราะว่าน้ำไม่ลดก็ไม่ตายด้วย แต่ว่าจะงามเยอะก็ไม่งามเพราะว่ามันแบบไม่ได้น้ำ นี่ก็ ตัดยอดทิ้งนั่นแหละตรงที่แบบเป็นดอก เอาแต่ตรงที่ ดอกแก่ นี่ก็หวานได้แล้วนะเนี่ย
หวานไหม
หวานในรูอ่ะรูเนี่ย
หวานข้างๆกัน แล้วแบบเป็นค่อยว่ากันหรือว่าไปหวานตรงนู้นตรงที่ปลูกแมงลักไว้
ก็ได้แบบนี้ แมงลักเด็ดยอดเลย
ถอนสิ่งแปลกปลอมออกไปด้วย
ยา
อืม
นี่คือแมงลักนะ
โอ้โห
อันนี้เดี๋ยวแบบสุกเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยๆนั่น เพราะว่า ยกไว้แต่อันที่จะยกอันที่แบบเป็นไหมก็ตัดทิ้งเลยนะ
อืม
เดี๋ยวได้รอบหลังเอาไว้ตัดขายอย่างเดียว
โอเค
ต้นมันก็จะงามขึ้นนะ
ขายใครอ่ะขายเราใช่ไหม
ขายอีกแล้วเหรออะไร
เออ
หน้าบ้านไหนวะที่นายบอกจะตั้งกำขายหน้าบ้าน
ทำบ้านเอง
บ้านป้าเด็กอ่ะ
เออ
มีคนซื้อไหม
ใครผ่านไปผ่านมาก็ซื้อไม่ซื้อก็อย่าซื้อ อย่าเอาก็ไอ้โต๊ะญี่ปุ่นมาตั้ง
<laughs> ตลกเป็น
ยก
คือ เราคิดแบบว่าอยากเปิดร้านน้ำเลย เดี๋ยวหาว่าอยาก